สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่วัดบ้านเด่น หรือวัดเด่นสหีศรีเมืองแกน วัดราชอันงดงาม ตั้งอยู่บนเนินเขาอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณ 50 กิโลเมตร ที่นี่มีที่ประดิษฐานพระนอนตาหวาน พระพุทธรูปปางไสยาสน์องค์ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ มีความยาว 53.9 เมตร สูง 15 เมตร ประดิษฐานอยู่บนฐานเจดีย์ 9 ชั้น นักท่องเที่ยวนิยมมาสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคล ภายในวิหารประดิษฐานพระประธาน พระพุทธรูปปางป่าเลไล นักท่องเที่ยวยังสามารถชมความงดงามของสถาปัตยกรรมล้านนา ที่ผสมผสานความวิจิตรบรรจง และชมวิวทิวทัศน์ของธรรมชาติอันงดงาม ที่โอบล้อมวัดไว้ นักท่องเที่ยวสามารถร่วมกิจกรรมต่างๆ ภายในวัด เช่นการให้อาหารปลา การนั่งสมาธิ วัดบ้านเด่นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงศาสนาที่ควรค่าแก่การมาเยือน มาสัมผัสความงดงามสงบร่มเย็น และเติมพลังใจ ที่วัดบ้านเด่น วัดบ้านเด่น จังหวัดเชียงใหม่